สวัสดีครับสวัสดียามเช้าอีกหนึ่งวันนะครับข่าววันเฮ้า ยามเช้านะครับ เล่าเรื่องเล่าข่าวเครื่องเสียงนะครับวันนี้นี่มากับโปรโมชั่น ซีรีส์ตัวใหม่กับเรื่องเล่าชาวเครื่องเสียงยามเช้าสวัสดีทุกเช้านะครับวันนี้ที่อุบลราชธานีอีกหนึ่งวันนะครับวันเสาร์ที่30มกราคม 2564นะครับกับโปรดีทีเด็ดวันนี้อีกหนึ่งวัน วันนี้นะฮะสินค้า โปรดียามเช้าประธานนาทีทอง ท่านที่รับชมอยู่จังหวัดไหนบ้างก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดียามเช้าๆนะครับตื่นแต่เช้า นะครับ ก็มาชมกันครับวันนี้ กับสินค้าโปรดีทีเด็ด ปะทะนาทีทองรอบเช้าๆ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมสดๆจากอุบลราชธานีทุกวันครับอัปเดตทุกวันวันต่อวันนะฮะชั่วโมงต่อชั่วโมง รับชมสดๆกันที่บ้านนะท่านที่อยู่ทางไกลว่าท่านที่อยู่ทาง ใกล้ก็มีโอกาสแวะมาเที่ยวที่อุบลราชธานีก็มาชมสินค้าได้ที่ร้านอุบลมิวสิกซาวด์เซียงกงอุบลราชธานีมีอัปเดตสินค้าโปรโมชั่นใหม่ๆทุกวันให้ได้ชมกันกับโปรดีทีเด็ดโปรดีเมนูเด็ดโปรดื่มเมนูเด็ดและก็ความเหมือนที่แตกต่างกับชุดวัยรุ่นสร้างตัวมากมายหลายชุดหลายรายการหลายโปรโมชั่นให้ได้ชมกันยามเช้าๆ 0856313001 ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมทักทายกันเข้ามาได้ยามเช้าๆนะฮะรับชมที่จังหวัดไหนหรือว่าที่กำลังเดินทางก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพนะครับวันนี้เช่นเคยกับมันม่วนฮาอีกหนึ่งรอบคืนนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดอาจจะมี live streaming แน่นอนอัดกันยาวๆ4ชั่วโมงเต็มสำหรับพี่น้องที่ ชอบชื่นชอบด้านของเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับแล้วก็อุปกรณ์เวทีระบบไฟแสงสีกลางแจ้งนะ ชุดยามเช้าที่เตรียมจะส่งมอบวันนี้กับชุด 4x4 ครับชุดนี้ 79,000 บาทนะฮะชุดนี้ที่เตรียมจะส่งมอบนะประกอบด้วย Power Amp 4 Channel Power Amp 2 Channel 2 แท่น EQ Cross นี่แล้วก็ ไมลอยตอง 7 นะครับรุ่นจูนขึ้นได้ปรับความถี่ได้ไมโครทิกปลั๊กไฟมีโวลต์แล้วก็มิกเซอร์ 16 Channel นะครับ sub bass เป็นเทอร์โบไม่อัตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็ก นะครับตัวนี้สีระเบิดไปอัด 20 มิลครับตัวนี้ดอกลำโพง ID Circuit ICD ครับตัวนี้ ลำโพงโครงหล่อครับตัวนี้นี่ฮะ ICD โครงหล่อแล้วก็เสียงกลางก็เป็น V2 เหมือนเดิมนะครับ เอาเราจะพามาชมมือ 2 แล้วก็มือ 1 นะครับ สวัสดียามเช้าๆนะครับเอาทักทายเข้ามาได้สวัสดีอาจารย์อุดรนะครับ ม่วง 30 นะครับสวัสดีครับทางนางรองนะครับคุณวิทูลนะครับฉัตรแก้วสุวรรณนะครับสวัสดีครับยามเช้าๆกทมชัดเจนครับรถแห่ รถแห่ CN Sound นะครับนี่แผนกประกอบก็เร่งประกอบแพ็คส่งนะวันนี้ออเดอร์6นะ ตู้เปล่าออเดอร์6เก็บปลายทางได้ครับตัวนี้เก็บปลายทางได้ครับนี้ นะฮะ สงขลาชัดเจนดีนะครับสวัสดีอาจารย์คอนะครับสารคามนะครับ อาจารย์คอที่มารถแห่สมัยจอบฟอนออนทัวร์สารคามนะครับอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับ สวัสดียามเช้าอีกหนึ่งท่านท่านที่ยังไม่ตื่นก็ขอให้ตื่นนะครับ นี่ ยามเช้าที่ฝุ่นเยอะป๋าตองปัดฝุ่น นี่ป๋าตองใส่แสดงว่าวันนี้ใส่เสื้อ PS ว่าแสดงว่ามีไฟนะนี่ ไหนป๋าดูข้างหน้าหน่อยป๋า นี่ครับกำนันยุ้งครับ <laughs> ขอค่าพรีเซนเตอร์กับกำนันยุ้งหน่อยป๋าตองเอาโซ่หน่อยป๋าโซ่หน่อย นี่ครับ PS Audio ครับ PS Audio PS Power ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม
นี่ต้องเก็บค่าสปอนเซอร์กับท่านกำนันยุ้งนะ นี่นะฮะ ที่ถึงเครื่องปั่นไฟก็ไปที่ PS ประสงค์ Power นะครับที่ อยู่ที่จังหวัดอะไรป๋า ไม่ใช่มาอยู่กรุงเทพนะ
ไม่รู้ พะเยา
พะเยาก็ราชบุรีเหรอป๋า สวัสดียามเช้าๆนะครับ ชลบุรีครับผมคุณอาทิตย์ซาวออดิโอนะครับอาจารย์สุรทินจันทร์ละครทางโคราชชัดเจนดีครับคุณพี่ใส่คนเดิมกทมชัดเจนดีนะครับทางกทม นะครับ สวัสดียามเช้าบรรยากาศงานเช้ามาก็เร่งงานส่งมอบทุกวันนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณยามเช้าก็ 8:46 น.ครับงานก็เร่งเตรียมส่งมอบทุกวันชลบุรีมีนั่งร้านหมดครับตอนนี้ครับเดี๋ยวแผนกประกอบแผนกงานส่งมอบเนี่ย แผนกจัดชุดวันนี้ลูกค้ามารับหลายชุดครับวันนี้ แล้วก็ใกล้สิ้นเดือนด้วยท่านที่กำลังหาชุดเครื่องเสียงกับตู้ sub bass เทอร์โบนะครับก็ยังอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมนะครับตอนนี้ก็เตรียม sub bass แล้วก็ขาตั้งตู้ลำโพงขาโต๊ะต่างๆครับไปดูข้างใน ไปดูข้างในไปป้าตอง ต้องขออภัยครับฝุ่นเยอะฝุ่นเยอะฝุ่นเยอะจริง บรรยากาศข้างในเขาทำอะไรกันครับข้างใน ป๋าขอล่ำไปหน่อยป๋าขอล่ำไปเปิดหน่อยวันนี้ แล้ว2x2นะป๋า2ชุดลูกค้า จาก มุกดาหารจะมารับ2ชุดนะเดี๋ยวให้ออเดอร์ไว้หน่อย แล้วก็8x8ชุดหนึ่งนะ8x8 1ชุด รับก่อน10 โมงนะป๋าที่เหลือเป็นต้องบ่ายหมดนะสำหรับ 8x8 มาดู V2 ครับ V3 ครับตัวนี้ V3 เนี่ยอยู่ที่ราคาเดิมครับ V3 2,790 บาทครับตัวนี้ V3 ชุดแขวนโรงงานนี่ฮะ สลักโรงงานครับสลักปืนสีเหลือง นี่ครับหูจับเหล็ก ขอไปหูจับเหล็กตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานนะครับนี่นะฮะ มาดูที่มือ2กันบ้างครับมือ2กันบ้างนะครับ มือ2ก็จะมีตัวนี้นะครับนี่ เข้ามาเมื่อเช้านี้เนาะ เสียงแหลมครับเสียงแหลม นี่ครับเสียงแหลม นาโนวาตัวละ250 บาทครับแหลมตอง8นาโนวามีอยู่4ดอกนะครับแหลมนาโนวา คุณปรีชาทางลพบุรีออเดอร์6เท่าไหร่1,850 บาทครับไม่อัด20 มิล ไม่อัดแท้นะครับ สีระเบิดที่เราใช้สี TOA ครับสวัสดี อาจารย์บารมีพ่อแม่สวัสดีครับเสียใหญ่รวยๆขอบคุณครับผม นะครับสวัสดีทุกท่านยามเช้าตู้ซับเบียดมือ2มีครับผมมีครับ นะทักทายกันเข้ามาได้ยามเช้าๆครับกับโปรดีทีเด็ดกับโปรดี ทีเด็ดรายวันวันนี้นะครับตัวนี้250 บาทครับเสียงแหลมตอง8ของนาโนวา มีอยู่4ดอกนะครับ นี่สายลำโพงครับสายลำโพง เดี๋ยวสายลำโพงเราไปอัปเดตในสตรีมมิ่งนะครับ ช่างรัฐสุราษฎร์ธานีนะครับชัดเจนดีนะครับ รับชมที่จังหวัดไหนบ้างก็ทักทายเข้ามาได้เนี่ยดูแผนกแพ็กเพราะแผนกแพ็กก็ไม่แผนกแพ็ก <laughs> อ่ะ เอาดูให้หน่อยอันนี้ มะเขือมาจดรายการนี้หน่อยมี2ดอกเนี่ย รับดอกนาโนว่า2ดอกให้หน่อยมะเขือตัวนี้นะแป๊บหนึ่ง2ดอก อ่ะแล้วกดไลค์ไปให้ครับกดหัวใจไปให้เลยนี่นะครับ เหลือ2ดอกครับดอกละ250 บาทนี่นะ โอเคนะครับ รับแหลมดอกละ250 บาทท่านจะรับก็ทักเข้ามาเลยนะครับเป็นสินค้ามือ2ครับวันนี้ มือ2ประทับมือหนึ่งแล้วก็ไปที่นาทีทองกันบ้างครับวันนี้นาทีทองนะฮะ กับโปรดีทีเด็ดนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ชมมี18 นิ้วมีอะไรอีกเยอะครับวันนี้ นี่นะครับนี่อาจารย์กะท่านนี้รับหน่อยด้วยหน่อยนะ ไม่ใช่นะ2ดอก เอาเราไปนาทีทองครับไปนาทีทองกันบ้างครับเปลี่ยนบรรยากาศไปที่นาทีทองแล้วมาที่มือ2กันต่อ นะครับนาทีทองวันนี้จะมีอะไรกันบ้างเขาเปิดแล้วใช่ไหมเนี่ย ตอนนี้เปิดแล้วเปิดแล้ว อ่ะมาที่นาทีทองอ่ะจับให้หน่อย ขออนุญาตนะครับขออนุญาตยามเช้านะครับอ่ะหาพื้นที่วางก่อน สวัสดีครับสวัสดีเป็นทางการอีกหนึ่งรอบนะครับวันนี้ที่อุบลราชธานีสดๆกับโปรดีทีเด็ดความเหมือนที่แตกต่างกับชุดวัยรุ่นสร้างตัวนะครับต่างกันอย่างไรความเหมือนต่างกันอย่างไรอุปกรณ์ต่างๆต่างกันแค่ไหนวันนี้เรามาชมกันว่าความเหมือนที่แตกต่างนี้ต่างอย่างไรกับชุดวัยรุ่นสร้างตัวโปรโมชั่นยามเช้าวันนี้30มกราคม2564ยามเช้าประมาณเกือบ9 นาฬิกาเนาะวันนี้สดๆจากอุบลราชธานีวันเสาร์ที่30นะครับท่านไหนที่กำลังหาอุปกรณ์เครื่องเสียงอุปกรณ์ต่างๆที่กำลัง จะนำไปใช้หรือว่าขาดเขินรายการไหนขาดเขินสินค้าตัวไหนก็แวะมาชมได้วันนี้มีนาทีทองเริ่มต้นที่ขาตั้งโต๊ะก่อนเนาะ นี่นะฮะที่เราขายไปถือว่าขายดิบขายดีตัวนี้นี่นะครับ นี่ครับ โต๊ะพับอเนกประสงค์นะครับ งานสแตนเลสตัวนี้นะครับ ที่เรานำมาให้ลูกค้าได้ชมกันกับราคาพิเศษ วันนี้ก็ยังอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมนะครับ วันนี้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ก็ยังอยู่ที่ชุดเดิมนี่นะครับมาทีทองนี่โต๊ะชุดนี้นะครับอ่ะป๋าตองป๋าตองมาจับบางหน่อยป๋าตองกำลังแพ็คอ่ะเอามาป๋าเขียนมาก่อนป๋า อ่ะให้ป๋ามา วันนี้งานส่งมอบเยอะขออภัยครับฝุ่นเยอะจริงครับมันฝุ่นเยอะอ่ะป๋าเอามาดูใกล้หน่อย นี่ครับไม้เราใช้ไม้อัตราภูเขาตัวนี้ไม้อัตราภูเขาตัวนี้ไม้อัด20 มิลตราภูเขาห่อด้วย สักหลาดนะครับตัวนี้ อ่ะป๋ายกขึ้นมาป๋าหนักหน่อยตัวนี้ ป๋าขึ้นมาตรงนี้ป๋านั่งพับเพียบตรงนี้แล้วก็เรียกลูกค้าหน่อยมาป๋าขึ้นมาตรงนี้ อ่ะป๋าขึ้นมาเลยป๋าขึ้นมาเลยเอานะให้ป๋าตองขึ้นดูหน่อย อ่ะป๋าตองขึ้นดูนั่งเพียบหน่อยเอาไป อ่ะเชิญทางนี้ครับเชิญทางนี้ครับเอาเรียกหน่อยเอาเรียกลูกค้าหน่อยป๋ายามเช้า นี่ครับ
มาครับมาแล้วครับ
มาครับมาครับ
ที่ร้านอุบลมิวสิคซาวด์ครับ
นี่ เอาสวัสดีพี่น้องในป๋าที่ชมทางบ้านหน่อย
สวัสดีครับโต๊ะมาตรฐานครับ
ตรงมาตรฐาน ความสูงจากพื้นนะครับตัวนี้จากพื้นนี่80เซนติเมตรนะครับความยาวจากนี่ถึงสุดนี้เลย120เซนติเมตรนะครับแล้วก็ความลึก60เซนติเมตรไม้อัด20มิลคุณภาพตราภูเขานะป๋าเนาะ
ครับครับพวกเขาครับ
เอา จัดนาทีทองราคาเดิมเลยป๋า
ครับ
ท่านที่จะรับเราให้แค่ กี่ชุดให้แค่20ชุดเนาะ
20 ชุด
20 ชุดเอาป๋าเอา ราคาอยู่ที่นะครับราคาอยู่ที่เอาลงได้ไหมป๋า
ได้ครับ
อ่ะป๋าลองวางนี่หน่อยเอาวางนี่ก็ได้เอาชุดนี้ราคานาทีทองอ่ะเรามาจับให้แค่20ชุดนะ สวัสดียามเช้าให้แค่20ชุด ราคาเดิมนาทีทอง โต๊ะชุดนี้นะครับพร้อมไม้นะฮะ2ชิ้นนี้ราคานาทีทองอยู่ที่นะครับชุดละ 1,390 บาทนะครับ20ชุดเท่านั้นนะครับยามเช้านาทีทองให้แค่20ชุดนะครับ 1,390 บาทท่านไหนจะรับ พิมพ์เข้ามาเลยครับ 1,390 บาทนาทีทองโต๊ะพับชุดนี้นะครับ
รับโต๊ะ1,000
ให้แค่20ชุดนะครับ 1,390 บาท ท่านไหนจะรับเราก็ให้เฉพาะนาทีทองถ้าราคาหน้าร้านก็อีกราคาหนึ่งแต่ราคานาทีทองอ่ะเราดูรายละเอียดงานครับนี่ 1,390 บาทท่านไหนจะรับพิมพ์เข้ามาเลยนะครับเก็บปลายทางได้ทุกรายการเลยนะครับนาทีทอง 1,390 บาทราคานี้เฉพาะช่วงไลฟ์สดเท่านั้น 1,390 บาทเราจะไปที่ลำโพงครับวันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษให้ ราคาพิเศษกันครับว่าท่านที่ นะครับป๋าต้องทำทุกอย่างได้จริงๆนะครับ 1,390 บาทหรือว่าท่านที่ทักเข้ามาอยาก inbox เข้ามานะครับท่านที่ร้อยเมียมาซื้อเครื่องเสียงก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ 1,390 บาทกับนาทีทองโปรดีทีเด็ดนะครับความเหมือนที่แตกต่างที่อุบลราชธานี 1,390 บาทยามเช้า 30 มกราคม 2564 ค่าส่งเก็บปลายทางเลยครับค่าสินค้าก็เก็บปลายทางครับตัวนี้ชุดนี้ครับ 1,350 บาทครับให้แค่ 20 ชุดเท่านั้นยามเช้านะครับ ให้แค่ 20 ชุดสวัสดียามเช้าทุกท่านด้วยนะครับ นะฮะสนใจก็พิมพ์เข้ามาแล้วท่านไหนที่จะรับครับให้แค่ 20 ชุดยามเช้าวันนี้นะครับ 1,390 บาทนะครับ
มาแล้วหนึ่ง
นาทีทอง
พีซี
นะครับ คุณ VC รับ 1 ชุดนะครับเอาเหลืออีก 19 ชุดครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ 1,390 บาทครับโต๊ะพับงานสเตนเลสอ่ะเดินดูเนื้องานให้หน่อย นะครับ 1,390 บาทตรงนี้ฮะ 1,390 ท่านไหนจะรับพิมพ์เข้ามาเลยครับเก็บปลายทางได้แล้วตัวนี้ นาทีทองราคาพิเศษนาทีทอง 1,390 บาทนะครับท่านไหนที่สนใจก็สามารถเก็บปลายทางได้ทุกรายการนะครับสวัสดียามเช้าๆนะท่านที่สนใจสั่งจองไม้อัด 20 มิลตราภูเขาแข็งแรงทนทานนี่ครับงานสเตนเลสตัวนี้ 1,390 บาทนะครับ ท่านที่สนใจก็ทักเข้ามาเลยนะครับวันนี้กับโปรดีที่เด็ดให้แค่ 20 ชุดวันนี้จะจบไลฟ์สดนะครับ สวัสดียามเช้าๆด้วยนะครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมท่านที่ตื่นแล้วว่าท่านยังไม่ตื่นก็ มีโอกาสก็ตื่นเข้ามาชมได้ครับ <laughs> ยามเช้าอีกหนึ่งวันนะครับวันนี้นะครับใกล้จะ เข้าสู่บรรยากาศของ ส่งท้ายปีแล้วนะครับส่งท้ายปีส่งท้ายเดือน นะใกล้จะสิ้นเดือนมกราแล้วท่านที่กำลังหาเครื่องเสียงอยู่ไปใช้ในงาน บุญมหาชาติต่างๆแล้วบุญประจำปีบุญบ้านบุญงานการหลอนบุญกองบวชนะครับบุญต่างๆนะครับเทศกาลบุญต่างๆก็แวะมาชมได้ที่อุบลราชธานีหรือว่าท่านที่กำลังหาเครื่องเสียงนะครับชุดประชารัฐชุดเครื่องเสียงชุมชนก็แวะโอกาสมีโอกาสแวะมาดูตู้เปล่าดอก18มือ2มีครับผมลอกมีครับลอกมีครับ 1,390 บาทเหมือนกันครับลอกโซ่ยาว6 เมตรเนาะ นี่นะครับยาว6 เมตรนะครับ อ้าว 1,390 บาทปากลำโพง8x8 มีครับผม8 นิ้วหรือ8หรือปากเสียงแหลมครับผมหรือดอกนะฮะ อ่ะโอเคนะครับ 1,390 บาทท่านใดที่จะรับก็ค่อยทักเข้ามาเพิ่มนะครับ วันนี้เราให้แค่20 ชุดเนาะ ภายในวันนี้เลยครับให้แค่20 ชุดนะภายในวันนี้นะท่านที่จะสั่งเพิ่มเติมก็ ทักเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ กับโปรดีที่เด็ดความเหมือนที่แตกต่างบรรยากาศยามเช้าๆวันนี้ที่อุบลราชธานีกับโปรดีที่เด็ดนะสนใจสั่งจองได้เลยนะครับ 1,390 บาทสวัสดีพี่น้องทางสุรินทร์นะครับสวัสดีที่พี่น้องทางกทมท่านที่กำลังทำงานอยู่ก็ขอให้มีความสุขกับการทำงานนะครับ
รับสองชุด
ท่านที่กำลังหาอุปกรณ์เครื่องเสียงอยู่ก็ทักสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับวันนี้ นะครับ
สองชุด
1,390 บาทนะครับรับ2ชุดนะครับผม นะครับเป็น3ชุดแล้วเนาะ อ่ะ 1,390 บาทครับมาแบบเข้ามาซุปเข้ามาตัวนี้ นะครับ เสียงแหลมรุ่นไหนครับผมเสียงแหลมมีนะครับผมสวัสดีท่านด้วยนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมยามเช้าท่านที่สั่งจองชุดเครื่องเสียงอุปกรณ์ต่างๆครับสอบถามได้ที่ 085 631 3001 กับนาทีทองแล้วก็ราคาโปรดีทีเด็ดวันนี้ออเดอร์6จัดชุด2x2ทดสอบหรือยังครับผมรอครับผมได้ครับผม2x2อ่ะเรากำลังประกอบใช่ไหม2x2เนาะเดี๋ยวรอชมกับคลิป 2x2 กับราคาพิเศษบอกเลยว่าคุ้มสุดคุ้ม15 นิ้ว 2x2 ออเดอร์6นะครับเดี๋ยวรอชมวันนี้ไม่อัดแท้20 มิลนำสีระเบิดตะแกรงปั๊มโอ้ตะแกรงไม่ตะแกรงนะตะแกรงปิดรูเนาะ นับ20 มิลครับตัวนี้ โต๊ะพับนะครับโต๊ะพับนี่ครับไม่อัด20 มิลตราภูเขา นี่นะครับ 1,390 บาทนาทีทองโปรดีทีเด็ดยามเช้า วันนี้ครับท่านที่ยังไม่ตื่นก็ตื่นขึ้นมานะครับ <laughs> มาชมกันนะครับวันนี้นะครับกับบรรยากาศยามเช้าๆวันนี้ก็ถือว่าอากาศดีครับวันนี้ค่อนข้างที่อุณหภูมิค่อนข้างที่จะหนาวหน่อยครับหลายพื้นที่ก็ร้อนกลางวันร้อนกลางคืนก็จะหนาวครับนี่คืออุณหภูมิที่อากาศแปรปรวนช่วงนี้สุขภาพทุกท่านก็ขอให้มีความสุขแล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยกันแล้วกันนะครับช่วงนี้อากาศแปรปรวนมากเลยครับช่วงนี้ นะขนาดโต๊ะนะครับนี่ครับความยาวก็1.20 เมตรลึก60สูงจากพื้นนะครับมาถึงตรงนี้ก็80 เซนติเมตรนะครับหม้อดึงไฟมีครับผมนะฮะราคาพิเศษ 1,390 บาทท่านไหนจะรับก็ทักเข้ามาให้แค่20ชุด 1,390 บาทนะครับ 1,390 บาทโต๊ะพับงานสแตนเลสราคานี้เฉพาะช่วงนาทีทองถ้าจบจากนาทีทองไปสู่ที่ราคาปกติทุกอย่างกับราคาเดิมนะครับตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวช่วงเที่ยงเรามาอัปเดตกันต่ออีกหนึ่งรอบก็แล้วกันกับโปรดีที่เด็ดความเหมือนที่แตกต่างเดี๋ยวเราพาชมบรรยากาศยามเช้าต่ออ่ะเดี๋ยวพาชมบรรยากาศยามเช้าก่อนนะครับ ลำโพง18 นิ้ว 18 Pro ยังอยู่ที่ราคาเดิม 1,950 บาทนะตัวนี้ ยังอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมนะครับเก็บปลายทางได้ทุกรายการนะครับเริ่มเป็นสินค้าขายดีประจำวันเลยตัวนี้นะฮะ18 Pro นะครับ18 Pro ID Circuit ตัวนี้นะครับลำโพงคุณภาพตัวนี้นะฮะ ราคาบ้านๆนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,950 บาท 18 นิ้วไว้คอ 4 นิ้วตัวนี้แจ้งลูกค้าว่าเป็นไว้คอ 4 นิ้ว เนี่ยมาดูความแข็งแรงทนทานของสไปเดอร์เนี่ยนี่ดูครับนี่สไปเดอร์ ดูนะครับอัดแน่นๆแล้วก็มีตรงนี้ฮะ ห่อให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างครับนี่กันสไปเดอร์หลุดครับ ไม่มีคำว่าสไปเดอร์หลุดแล้วก็ไม่มีคำว่าสไปเดอร์แตกครับตัวนี้เพราะว่า อัดกันแน่นๆแต่ว่าราคาบ้านๆ 1,950 บาทนะครับตัวนี้ เดี๋ยวช่วงเที่ยงเราจะมาจัดโปรโมชั่นนาทีทองให้ได้ชมกันนะครับ นี่นะครับ 1,950 บาทนะครับ นี่ก็เตรียมส่งมอบครับนี่ครับนี่ ID 18 Pro ถือว่าเป็นสินค้าขายดีครับยามเช้า นี่นะครับ เนี่ยตัวนี้ก็ส่งไปที่ จังหวัดชลบุรี เก็บปลายทางนี้ก็ไปที่ลพบุรีครับนี่ลพบุรี โคกสำโรง นี่บ้านนี้ลูกอำเภอนี้ลูกค้าสั่งเยอะจริงๆครับนี่ก็ไปที่ชลบุรีครับชลบุรีนี่นะฮะ รอชมบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับอัปเดตทุกวันครับเรามาดูว่า ชุดนี้ก็เตรียมส่งมอบวันนี้ครับประมาณ 10 นาฬิกา นี่ครับกับชุด 4x4 ครับชุดนี้ 4x4 เตรียมส่งมอบแล้วก็เตรียมเดินทางครับชุดนี้ นี่ก็กำลังประกอบออเดอร์6ออเดอร์6นี่ขายดีครับเมื่อคืนกับ10 กว่าใบครับออเดอร์6นี่เราเพิ่มเติมมุมใช่ไหมอาจารย์กะ นี่เพิ่มเติมมุมเพื่อความแข็งแรงครับตัวนี้ ลูกค้าก็รอรับได้เลยครับตัวนี้มีเก็บปลายทางทุกรายการนะครับตัวนี้ COD นี่ก็ไปที่จังหวัดอะไรครับนี่ จังหวัดแพร่ครับไปที่จังหวัดแพร่นะครับรอรับเลยครับพี่น้องทาง อำเภอร้องกวาง ตำบลร้องเข็ม นี่ครับรอรับเลยนะครับ COD ปลายทางเก็บปลายทางได้นี่กำลังรอ test ครับตัวนี้ 4x4 ลูกค้ารอรับภูกระดึงชัดเจนดีครับ เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับขอบคุณครับพี่น้องทางภูกระดึงนะครับรับชมที่ไหนก็ทักทายกันเข้ามาได้เนี่ยเหล็กเวทีอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยขาทัดอย่างนี้ นี่ครับ800 900 พันนะครับโครงทัดเนี่ยไม้อัดอย่างเงี้ยนี่ไม้อัด นี่ไม้อัด20 มิลนี้ก็มีครับนี่ไม้อัดขอบเหล็กก็400 500 บาท นะครับต่อแผ่น600 บาทก็มีตัวนี้ก็เป็นขาเวทีนะครับ นี่ขาเวทีอุปกรณ์ต่างๆวันนี้มือหนึ่งมือสองประชันกันครับวันนี้ นี่ครับขาเวทีก็อยู่ที่ขาละ500 บาทนะครับทำใหม่นี่โอ้พันกว่าบาทไม่อยู่ครับตัวนี้ แล้วก็ด้านข้างรถบรรทุกนี่ก็จะมีเวทีอุปกรณ์โอ้มีเยอะครับเยอะอุปกรณ์เวทีต่างๆมีเยอะ นะครับตู้ออเดอร์6นะครับก็อยู่ที่ 1,850 บาทไม่อัด20 มิลนะครับตัวนี้ไม่อัด20 มิล นี่ครับ AA คุณภาพตัวนี้ครับเป็นตู้เปล่านะครับตัวนี้แล้วก็มี เบ้าสำหรับเสียบขาตั้งแล้วก็ลูกยางกันกลิ้งให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างนี่ก็กำลังเร่งแพ็คส่งครับ แหลก3ฝาอย่างที่ราคาเดิมครับ 3,990 บาทนะครับ ราคาเดิมตู้ซับเบสเทอร์โบ 2,700 บาทไม่อัตราภูเขานะครับยังอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมทุกอย่างนะครับยังไม่ขยับราคาโปรดีนาทีทองโปรเดิมราคาเดิมนี่นะครับ แล้วก็ตู้ซับเบส BV 2,390 บาทไม่อัด AA คุณภาพเกรดก็ถือว่าสูงกับราคาก็ใกล้เคียงกับไม้อัดตาภูเขาเลยครับตัวนี้แต่ว่าเป็นไม้อัดคุณภาพเกรด A นะครับตัวนี้ 20 มิลสีระเบิดตัวนี้นะครับ BV 2,390 บาทนะครับ เอาเราจะขยับไปเรื่อยๆทีละรายการทีละรายการนะวันนี้ตู้ V2 นะ V2 ยังอยู่ที่โปรโมชั่นเดิม 1,950 บาทนะครับ 1,950 บาท V2 1x1 เรามาดูเนื้องานแบบนี้ดูเนื้องานตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานแบบนี้เนื้องานการเข้าไม้ต่างๆเนี่ย สีที่เราใช้ก็ใช้สี TOA ครับตัวนี้นี่ มีเพจหลบฝนนะตัวนี้ ลูกยางกันกลิ้งสีที่ใช้ TOA เนื้องานในการพ่นตัดด้วย CNC ตัวนี้ นะฮะแล้วก็ V3 ที่แขวนสง่าสวยๆตัวนี้ก็เป็น V3 นะนี่ V3 อยู่ที่ 2,790 บาทจะอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมนะครับนี่ครับสีระเบิดชุดแขวนโรงงานเพิ่มจาก V2 อัปเดตขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเพื่อให้ความสวยงามแล้วมาดู V2 นี่ฮะ แล้วก็นี่ V3 ครับนี่ต่างกันอย่างไรเนี่ยดูครับ ตะแกรงตัวนี้ฮะนี่ตะแกรงลวดลายตะแกรงนะฮะนี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ตะแกรงนี้ก็จะกอดทั้งหมดครับนี่เป็นชุดแขนเพจเหล็กครับตัวนี้แต่นี้เป็นชุดแขน โรงงานครับตัวนี้นี่ครับนี่ความสวยงามสลักก็อยู่ในตู้นี้สลักลูกปืนเนี่ยความแตกต่างกันนะฮะ แล้วก็ทุกอย่างเป็นหูจับเหล็กครับตัวนี้ก็เป็นรูจับไม้ราคาประหยัดขึ้นมาอีกแต่สีที่เราใช้ก็ยังเน้นเป็นสีคุณภาพกับสี TOA แล้วก็สีโจตันนะครับที่เราใช้ในการเคลือบเนื้อไม้เพื่อให้งานออกมาสวยงามและประสิทธิภาพยิ่งขึ้น sub bass เทอร์โบราคาเดิมนะครับเพิ่มเติมที่คุณภาพเนื้อไม้นะครับเทอร์โบก็ยังอยู่ที่โปรโมชั่นเดิม 2,700 บาทนะครับ นี่ครับมาดูข้างในแล้วก็จะมีอีกหลายรุ่นหลายแบบหลายราคา นี่ครับน้อง มะเขือก็กำลังทำครับนี่มะเขือพวง <laughs> ใช่ไหมป๋าตอง ตู้ชุดไหน2x2 ไปจังหวัดอะไรจังหวัดพัทลุง ตำบลกงล่าหรือเปล่าครับอ่านผิดขออภัย อำเภอกงล่าตำบลสมหวังนะครับนี่นะครับ นี่ครับถ้ามีคนที่มีความสุขก็จะสมหวังเรื่องความรักนะครับที่อำเภอตำบลนี้นะครับ จังหวัดพัทลุงนะรอรับครับพี่น้องทางพัทลุงนะครับ นี่ที่รับชมคลิปอยู่ตอนนี้นี่เราเพิ่มเติม กันกระแทกครับมุมที่ลูกค้าถามว่าทำไมเราไม่ห่อกระดาษไปครับ เราก็จะห่อประมาณนี้พอดีขนส่งถ้าเขาเห็นว่าเรา ห่ออะไรไปถ้าเป็นตรงนี้เขาก็ไม่โยนครับถ้าเป็นกล่องสี่เหลี่ยมอย่างนี้ เราไม่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างในเขาจะโยนของเราครับ นี่คือสาเหตุที่เราต้องมาห่อซีลอย่างนี้นะครับ ที่สำคัญซีลตัวนี้ก็กันน้ำเลยด้วยครับกันน้ำ แต่โดยเฉพาะส่งไปที่พื้นที่ทางพี่น้องทางภาคใต้ครับเราก็จะกำชับเรื่องนะครับ ฝน8แดด4ครับฝนจะเยอะครับทางโซนพี่น้องทางใต้ก็เลย safety เรื่องฝนเผื่อการขนส่งต่างๆความชื้นต่างๆอย่างนี้ก็จะ safety เรื่องนี้นะฮะ เพื่อให้งาน ถึงลูกค้า อย่างสวยงาม แล้วก็ที่สำคัญทางร้านเรามีประกันให้ลูกค้าทุกรายการว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองสินค้ามีรอยตำหนิสินค้ามีรอยขีดข่วนหรือว่าสินค้ามีอะไรที่ผิดปกติไปจากที่เราส่งไปให้ก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับเราดูแลประกันถือว่าดูแลตลอดอายุการใช้งานครับที่ลูกค้าถึงกล้าสั่งสินค้าจากที่ร้านเพราะการประกันเราถือว่าแล้วก็การดูแลหลังการขายถือเป็นจุดเด่นของทางร้านเลยนะครับ Power Amp มีปัญหาผมก็โทรมาครับกิ้งกลางโทรมาพี่บ่าวแอมมีปัญหาส่งตัวใหม่ไปให้ลูกค้าทันทีครับไม่ต้องรออะไรนานหรือว่าอาจจะเสียบสายไม่ถูกก็วิดีโอคอลเรามีทีมงาน call center ในการวิดีโอคอลหาลูกค้าตลอดนะครับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดทางไกลอย่างนี้นะครับการเดินทางก็เป็นพันกิโลโดยเฉพาะพี่น้องทางสมมติว่าพี่น้องทางปัตตานีทางใต้อย่างนี้ครับหรือว่าทาง เบตงที่สั่งไปเยอะๆนะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องการเดินทางไป ในการ ไปติดตั้งบางจุดนะครับอาจจะล่าช้า วัน2วันอย่างนี้สมมติว่าส่งวันที่17อาจจะไปถึงวันที่18 1วันอย่างนี้เราก็มีทีมงาน call center ในการ วิดีโอคอลหาลูกค้าอาจจะเสียบสายไม่ถูกสายผิดหรือว่าอาจจะเสียบลืมเสียบปลั๊กก็มีครับหลายอย่างครับเพราะว่าทุกคนทำด้วยใจรักครับใจรักครับทำเครื่องเสียงนะนี่ก็ประมาณนี้นะฮะ นี่ครับการดูแลหลังการขายถือว่าเป็นจุดเด่นของทางร้านแล้วก็การประกันสินค้าแล้วก็เอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับนี่คือ จุดเด่นของทางร้านที่เราเน้นสุดๆกันในการดูแลลูกค้าหลังการขายวันนี้นะครับ rack 3ฝายังอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมนะครับ 3,990 บาท rack 3ฝาผิว Kevlar นะครับตัวนี้ 12U ลึก 24 มีล้อหมุนได้ 360 องศาราคาอยู่ที่ 3,990 บาทนะครับตู้ PS 1,500 บาทตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานไม่อัดแท้งาน CNC ตัวนี้นะครับนี่นะครับแล้วก็ นี่แหละครับ นี่ครับ ใบละ 1,500 บาทครับตัวนี้ช่วงนี้ฝุ่นอาจจะเยอะหน่อยเพราะช่างก็กำลังทำ นี่ครับกำลังทำงานครับ นี่กำลังทำงานเตรียมรอกไฟฟ้านี่ครับสตูดิโอใหม่จะเปิดเร็วๆนี้แน่นอนนะครับลูกค้ารอชมนะครับสำหรับสตูดิโอใหม่ในสตูดิโอนี้ท่านจะได้พบกับระบบแสงสีเสียงระบบการทำ sound ต่างๆดนตรีสดนะครับและพร้อมกับฟังระบบตู้นะครับตู้ลำโพงตัวไหนใช้งาน indoor outdoor แล้วก็ใช้งานดนตรีสดระบบไฟแสงสีจะอยู่ในสตูดิโอโซนนี้ทั้งหมดนะครับนะฮะ ที่โซน 5 แล้วก็สตูดิโอใหม่โซน 6 ลาน outdoor แล้วก็ลานจอดรถจะเป็นโซน 7 นะครับ ให้ลูกค้าได้ชมกันทั้งหมด แล้วก็ลานอาหารเราจะเปิดวันที่ 5 นะครับวันที่ 5สำหรับท่านที่อยากมารับประทานอาหารพร้อมกับชมบรรยากาศของการติดตั้งระบบแสงสีเสียงภาคกลางวันนะครับชมบรรยากาศของ งานเครื่องเสียงจริงๆก็แวะมารับประทานอาหารได้แล้วก็เรามีบริการขนส่ง ให้กับทางบ้านด้วยแก๊ปแล้วก็ แก๊ปนะครับ <laughs> นะฮะ ได้รอชมกันนะครับสุดยอดครับร้านนี้ขอบคุณครับผม Power Amp 18 Switching ตอนนี้สินค้ามือ2หมด rack 6U 6U นะครับ rack 6U rack ไม้สินค้าใหม่อยู่ที่ 1,100 บาทนะครับ rack 4U 850 บาทลึก 24 ไม้อัดแท้เกรด A นะครับตัวนี้นะครับก็ ทยอยแพ็คส่งได้รอชมสตูดิโอใหม่ V2 V3 ยังอยู่ที่ราคาเดิมครับ V3 ก็ราคาที่ใบละนะครับ 2,790 บาทนะครับตัวนี้ 2,790 บาทมีสีน้ำตาลนะฮะนี่ครับสีน้ำตาล แล้วก็สีเหลืองตัวนี้ครับสีเหลือง แล้วก็สีดำนะครับมี3สีให้เลือกชมกันนะครับแล้วก็2คูณ1ครับ2คูณ1ก็มี 2,490 บาทนะครับนี่2คูณ1 V2 ครับตัวนี้ ก็มีให้เลือกชมหลากหลายหลายรุ่นหลายราคาหลายโปรโมชั่นก็สนใจก็สอบถามได้ที่ 0856313001 นะครับนี่ครับเราเร่งอัปเดตขึ้นมา ตู้ PS 12 นิ้วก็ยังอยู่ที่ 1,200 บาทนะครับตู้เปล่าไม่อัดแท้ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงาน 1,200 บาทนะครับตัวนี้ อ่ะ ตู้เจบินตัวนี้นะครับก็ 15 นิ้วเท่าไหร่นะ1,950ใช่ไหมตัวนี้ น่าจะ1,950 บาทตัวนี้ครับ ตู้เจวิน15 นิ้วบาท20 มิลตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานครับสีระเบิด TOA ยังจะอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมเนี่ย นี่ไปพัทลุงครับตัวนี้ส่งมอบพัทลุง2x2ครับ วันนี้ประมาณ6ชุด 2x2 4x4 ครับทยอยแพ็คส่งนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวสำหรับท่านที่สนใจชุดเครื่องเสียงก็ยามเช้าเราจะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆกับโปรดีทีเด็ดความเหมือนที่แตกต่างยามเช้าวันนี้30 มกราคม 2564 ได้ให้ทีมงานน้องๆได้เตรียมอุปกรณ์ในการขนส่งแล้วก็เตรียมอุปกรณ์นี่หัวเครื่องครับตัวนี้เป็นหัวเครื่องของ ชุด 4x4 ก็ทยอยส่งมอบตัวนี้ แล้วก็อีกหนึ่งชุดตัวนี้ไปที่ชุดไหนครับนี่ 2x2 โอ้จังหวัดสระบุรีครับสระบุรี นี่ไปสระบุรีครับสระบุรี ก็ขอบคุณในการติดตามบรรยากาศยามเช้าครับตอนนี้ก็ 9:10 น. 30 มกราคมเราอัปเดตทุกวันนะครับวันต่อวันทุกชั่วโมงทุกวันมีไลฟ์สดให้ได้ชมกันกับโปรดีทีเด็ดความเหมือนที่แตกต่างที่อุบลราชธานีเราอยู่ที่โซน3นะครับเดี๋ยวมีโอกาสจะแวะพาไปชมสินค้าใหม่ที่โซน2นะครับขอบคุณทุกการติดตามยามเช้านะครับ28 นาทีการไลฟ์สดโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานี30 มกราคม 2564 ที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์เชียงกงฝากติดตามเข้าไปกดไลค์กดแชร์ที่ห้อง YouTube ด้วยกันแล้วกันนะครับกับช่อง YouTube อุบลมิวสิกซาวด์สตูดิโอเพจร้านอุบลมิวสิกซาวด์เชียงกงจังหวัดอุบลราชธานี Facebook อุบลมิวสิกซาวด์นะครับขอบคุณทุกการติดตามครับสวัสดีครับ